ต้มปลาร้าหน่อไม้เมนูโปรดของใครบ้างคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ นำพริกไทยดำ ตะไคร้ ข่า กระชาย ลงมาตำให้ละเอียดก่อนเลยนะคะ เครื่องแกงตำเองก็จะมีกลิ่นที่หอม เติมหอมกระเทียมลงไปค่ะ ตำจนละเอียดดีแล้ว เติมกะปิลงไปค่ะ ตำให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ตั้งไฟ ใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อเล็กน้อย ตามด้วยเครื่องแกงที่เราตำไว้ ผัดจนกว่าเครื่องแกงจะมีกลิ่นหอมเลยนะคะ เติมเนื้อหมูลงไปค่ะ ผัดจนเนื้อหมูสุก จากนั้นเติมกะทิลงไปค่ะ ผัดจนกะทิแตกมัน จากนั้นก็เติมหน่อไม้ต้มสุกลงไปเลยค่ะ หน่อไม้ปุ้ยไปเก็บมาจากหลังบ้านสดๆเลยนะคะ รสชาติหวานมาก เติมพริกเม็ดใหญ่ลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เติมหางกะทิลงไปค่ะ ต้มปลาร้าหน่อไม้เมนูโปรดของปุ้ยเลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็น้ำตาล ต้มปลาร้าหน่อไม้ก็จะออกเค็มหวานมันครบรสเลยนะคะ เพิ่มความหอมด้วยการใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ แค่นี้ก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลย ต้มปลาร้าหน่อไม้กินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะ ปุ้ยชอบกินมากๆ ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ